40 41 42 43 44 0 1 2 3โอ้ขออภัย ยังว่าอยู่มาจากไหน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ 50 51 52แล้วก็ 53ตัวเน้น ตัวสำรองอีกตัวหนึ่งก็คือ 60 กับ 61 นะคะ เพราะว่าเน้น หลักหน่วยที่ 0 กับ 1 เดี๋ยวแอดขอไล่ดูสูตรก่อน มันน่าจะเป็นเลข 5 นะคะ แอดว่า ไม่ 5 ก็ 6อ่ะ มันน่าจะเป็น ตัวเด่นหลักสิบนะ มันน่าจะเป็นเลข 5ถ้าตัวรองก็คือเลข 6